ปริศนาธรรมโกอานสำนักสงฆ์เต่าหินภูผามน จุดมุ่งหมายของสมาธิไปไกลกว่าสติ สมาธิคือจิตล้วนๆ ส่วนสติคือจิตในกาย สติใช้ตอนมีชีวิต ส่วนสมาธิใช้ตอนตาย ตอนเป็นจิตเช่นไร ตอนตายจิตเช่นนั้น Samadhi is far from consciousness. Samadhi is the pure mind, but consciousness is the mind combined with the body. Consciousness to be used when alive, but samadhi to be used after die.